จากคนขายผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ถึงเวลาแล้วไหม ที่คุณจะเป็นเจ้าของธุรกิจ ทางการเงินของตัวเอง สวัสดีนะครับ วันนี้ผมอยากจะชวนคุยนะ กับคนกลุ่มหนึ่ง ที่ผมให้ความเคารพมากนะครับ นั่นก็คือพนักงานธนาคารครับ ถ้าคุณเป็นคนที่อยู่ในแวดวงทางการเงิน ขายผลิตภัณฑ์ทางการเงิน วางแผนทางการเงินให้กับลูกค้า พูดคุยให้คำปรึกษาทุกวัน คลิปนี้อยากให้คุณฟังให้จบนะครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ทำงานเก่งแต่ต้องรออนุมัติ ยอดถึงแต่ต้องหารกับทีม ลูกค้าเชื่อใจคุณ แต่คุณไม่มีสิทธิ์ตัดสินใจอะไรจริงๆ คุณวางแผนการเงินให้คนอื่น แต่แผนชีวิตตัวเองยังถูกผูกกับระบบ บางครั้งเราไม่ได้เหนื่อยกับงาน แต่เราเหนื่อยกับระบบที่เราไม่สามารถเติบโตได้ตามศักยภาพของตัวเอง วันนี้ผมไม่ได้ชวนคุณลาออกจากธนาคาร แต่ผมอยากชวนคุณคิดว่าคุณเคยขายผลิตภัณฑ์ทางการเงินมาหลายปี ถึงเวลาไหมที่คุณจะมาเป็นเจ้าของธุรกิจทางการเงินของตัวเอง อาชีพที่ผมกำลังพูดถึงก็คือที่ปรึกษาทางการเงินและประกันชีวิตหรือว่า HA นะครับ ฟังดูอาจคล้ายกับงานที่คุณทำอยู่ แต่จริงๆแล้วมันต่างอย่างสิ้นเชิงครับ เพราะ HA ไม่ใช่พนักงาน ไม่ต้องรอผู้จัดการอนุมัติ ไม่ต้องแบ่งยอด ไม่ถูกจำกัดว่าเดือนนี้ต้องขายแค่ผลิตภัณฑ์ไหน คุณคือเจ้าของงาน จะวางแผนอะไรให้ลูกค้า ขายหรือไม่ขายอะไร ตัดสินใจได้เองหมด และรายได้ทุกบาท คือของคุณเอง คุณไม่ต้องเริ่มจากศูนย์นะครับ คุณมีทุกอย่างอยู่แล้ว ความรู้เรื่องการเงิน การพูดคุยวิเคราะห์ความต้องการของลูกค้า การบริการ ภาพลักษณ์ที่น่าเชื่อถือ แต่สิ่งที่ต้องการเพิ่มก็คือ ความกล้าและโอกาสใหม่เท่านั้นเองล่ะครับ ถ้าคุณทำงานธนาคารมาหลายปี คุณน่าจะเริ่มเห็นว่าเงินเดือนโตไม่ทันเป้าหมายชีวิตอีกต่อไป และบางทีโบนัสปลายปีก็อาจไม่คุ้มกับความเครียดทั้งปี ในอาชีพ HA คุณกำหนดรายได้ได้ด้วยตัวเอง ทำมากได้มาก ทำดีมีรายได้ยั่งยืน และมีทีมที่เติบโตไปกับคุณ ที่สำคัญครับ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณกำลังสร้างชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่แค่ ทำตามเป้าของใคร ผมเจอคนเก่งจากธนาคารหลายคนที่ตัดสินใจมาทำ HA แบบจริงจังนะครับ ปีแรกรายได้เท่าเดิม ปีที่2รายได้มากเริ่มมากกว่าปีที่3เขามีทั้งรายได้ทีมและเวลาที่ใช้กับครอบครัวมากขึ้น เขาไม่ได้ทิ้งธนาคาร แต่เขาเลือกเป็นเจ้าของชีวิต วันนี้คุณอาจจะยังไม่ตัดสินใจ แต่อย่างน้อยผมอยากชวนให้คุณเปิดใจ ลองมาคุยกันนะครับ ลองมาศึกษาเส้นทางนี้ดู เพราะบางทีอาชีพที่คุณเคยคิดว่าเป็นแค่งานเสริม อาจกลายเป็นอาชีพหลักที่เปลี่ยนชีวิตคุณทั้งชีวิตก็ได้ จากพนักงานธนาคารสู่เจ้าของธุรกิจที่วางแผนอนาคตให้คนทั้งประเทศ คุณเคยขายประกันของธนาคาร ถึงเวลาไหมที่คุณจะมีธุรกิจของตัวคุณเอง อาชีพนี้อาจไม่ใช่คำตอบของคุณ แต่ผมมั่นใจว่ามันจะเป็นคำตอบของบางคนที่พร้อมจะเปลี่ยน คุณอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นนะครับ แล้วเราพบกันนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า